สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คุณตาฟาร์มครับอยู่แถวแถววิทยาลัยเกษตรมหาสารคามพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมพาพี่น้องเบิ่งราคางัวหนาคอกคุณตาครับหลังจากที่เราลงคลิปไปแล้วครับพี่น้องครับแล้วก็ผมมาเบิ่งอยู่แล้วว่างัวแต่ละตัวงามส่ำใดแล้วก็ผมมาเบิ่งแล้วว่าราคาที่เราตั้งมันสูงบ่มื้อนี้ผมขออนุญาตหักคอคุณตาฟาร์มครับให้พี่น้องเกษตรกรให้ครับผมหันว่าเราเคยห้องแพงๆนะพี่น้องครับวันนี้ผมสิหักราคาลงให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็มาต่อพี่น้องครับสไตล์แล้วคือห้องแพงขายถือครับ มาเบิ่งกันว่างัวแต่ละตัวที่งามส่ำใดพี่น้อง
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องหมูหันฟาร์มด้วยนะคะ
สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับผม
มื้อนี้คือแต่งตัวรอดเลยครับ
เพิ่งเลิกงานครับ
โอ้ผมขออนุญาตไทยเบิ่งงุ้มกว้างเลยไอ้เด้อป้าดนะครับใส่สูทผูกไทยนะครับมื้อนี้มานะครับ <laughs>
บ่นะว่าถึงกับปานนั้นนะ งาน
เอามื้อนี้มีทั้งหมดจักตัวไอ้มื้อนี้
มีสี่ตัวครับ
มี4ตัวนะไอ้เนาะเอานะครับวันนี้คุณตาฟาร์มครับไปเป็นนายฮ้อยแบบนึงพี่น้องครับแล้วก็นี่คือหลังเลิกงานครับ ตัวนี้อายุเดือนอะไรงวดตัวนี้
ตัวนี้14 เดือนครับ
14 เดือนครับลูกตัวได้ไอ้หูบ่
ลูก CY096
ลูก CY096 14 เดือนนะครับเนาะเอาให้เขาไปไอ้ตัวนี้
ฮะ บ่ตัวนี้ธรรมชาติเลยนี่
มันนี้ไม่ได้เห็นเขาหน่อยเนาะแต่ว่าเขาว่าโป้งกันไว้ตัวนี้
งาน เขาว่าปรุง
เอานะครับตัวนี้จุดเด่นง่ายๆของงวดตัวนี้
เนื้อหนังดี
เนื้อหนังดี
สีดี โลนธรรมชาติ
สีดีหล่นธรรมชาตินะครับ
หนา อ้วน
เอาเราผมยางเขาอย่างยังออกพี่น้องครับถือว่า
นี่ตำนี้
14 เดือนนะพี่เนาะ14 เดือนครับพี่น้องครับถือว่า
กินยากินเฟี้ยงดี
กินหญ้ากินเฟี้ยงดีนะครับ
เลี้ยงง่ายครับจับได้บายได้
เลี้ยงง่ายจับได้บ่ได้นะครับปกตินี่แคะไว้แต่ว่าตัวนี้มันเริ่มว่าแคะแล้วนะไอ้ก็เลยมาเฮ็ดให้มันดู แบบว่า
สีผิวดี
สีผิวดีเนาะ
หนางามไทยดี
เอานะครับเอาคนบอกว่าสีผิวดีนะงามถ่ายดีครับผมก็อยากให้พี่น้องเบิ้งนะเห็นแล้วบอกไปน้ำให้พี่น้องเบิ้งเองครับเพราะว่ามันสีงามส่ำใดเพราะว่า
ย่างเลย
เจ้าของง่วงก็ต้องยองว่าของเดือของงานเมื่อเรียนว่า <laughs> เอามันนี่แต่ว่าก็เบิ้งเอาแต่ว่ามันก็สีดีพี่น้องครับก็อ้วนนะครับ เอาเม็ดสีดีนะครับแล้วก็โล่นธรรมชาติครับมันได้โป้งครับแล้วก็เครื่องดำออกบดครับเบิ้งหางครับพี่น้องครับ จะบายตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้69
69,000 บาท อันนี้คือราคาห้องนั้นไว้
แม่น69
ที่แรกผมได้ยินว่า70,000 กว่า 70,000 กว่าผมหันแล้วว่าแล้วหลักหกให้มึงดูนะครับแล้วห้องได้ห้อง69,000 บาทพี่น้องครับ
19,000
อันนี้คือราคาห้องเนาะ
แม่นนะครับ
มองสีขายกับมี
มองขายนี่ครับ
มองขายมีพี่น้องครับอันนี้คือคุณตาฟาร์มนะผมหักข้อไว้นะครับตัวนี้ครับ69,000 บาทพี่น้องครับไปะตัวต่อไปไอ้นะครับ ถือว่าราคานี่ก็มาต่อเอาครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าเป็นราคาที่ปกติบ่เคยได้ในราคาคุณตาแบบนี้ครับเพราะว่ามันอันนี้สิเราจะห้อง75,000นะครับพี่น้อง นะครับที่นี่นะเราห้องหลายขายถึงไม่ได้ขายพี่น้องครับต้องให้ปรับตัวใหม่ครับเอาราคาใกล้เคียงที่ของสีขายครับทีนี้นะครับ เอาวันนี้เบิ่งตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมยังน้ำกลนเลยนะครับ โอ้นะครับตัวนี้เม็ดสีดีครับไอ้นะครับตัวนี้ลูกตัวได้
ดูนี่ SK520 ครับ
SK520 จุดเด่นแค่ไอ้งวดตัวนี้
สีดีสีแดงเข้มหมูมีด่าง
สีแดงเข้มผมมีด่างหน่อยเนาะ
กินยาเชื่อง
กินหญ้าเชื่องนะครับตัวนี้นะครับคือว่าไง
จับได้บายได้
สีแดงเป็นแบบขาวนะครับแล้วก็นี่ครับชีดกระชับพี่น้องครับแล้วก็ สีเป็น ตัวนี้เด่นที่สีได้เนาะ
แมน
เด่นที่สีอย่างเดียวนะครับจุดเด่นคือเรื่องสีเดี๋ยวเฮ็ดเขาแล้วครับตัวนี้นะครับจะเดือนอะไรงวดตัวนี้
นี่9 เดือนครับ
ตัวนี้9 เดือนนะครับเด่นเรื่องสีนะครับแล้วก็ ลำโตกับสมส่วนดีพี่น้องครับแล้วก็หางกระเง้าครับตัวนี้นะครับ
ยาว
เครื่องบดนะครับเบื้องแล้วนะเครื่องบดคือมีคนถามว่าบดเครื่องอย่างก็คืออวัยวะเพศดำครับแล้วก็ขีบหูดำแข้งขาดำนะครับมันจะส่งผลก็คือพ่อพันธุ์สีไหนค่อยลูกสีนั้นครับนะครับอันนี้คืออธิบายพี่น้องเบื้องน้ำครับ จะบายตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้75
75
ครับ
75,000 บาทได้เนาะเอานะครับอันนี้คือมันในเรื่องสีพี่น้องครับ75,000 บาทครับปะตัวต่อไปครับ ผมบอกว่าโดนนะครับ
ต่อรองได้ตัวนี้ต่อรองได้ตัวนี้
ตัวนี้ต่อรองได้หลายไป
ได้หลายได้หลาย
ไอ้หลายพี่น้องครับอันนี้คือราคาห้องซื้อมันจะเดือนอะไร8 เดือนถึง9 เดือนก่อน
9 เดือนครับ
9 เดือนพี่น้องครับอันนี้คือตัวนี้มันจะเน้นเรื่องเม็ดสีครับคือว่าสีแดงเป็นขามนะครับเอาตัวต่อไปไอ้นะครับเพิ่งเห็นเขาออกโบดนะครับ
ตัวต่อไป
ตะวันหนังถึงที่บดสู่ลูกซีไว้นะครับผมเบิ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ลูกตัวได้หัว
ตัวนี้ที่ไว้กันครับ
ซีไว้ให้กันจักเดือนนะครับว่าตัวนี้
ตัวนี้14 เดือนครับ
ประมาณ14 เดือนได้เนาะมันกับโบชอบอะไรแต่ว่ามันติดผมเบิ่งแล้วน่าจะมีติดงอโค้งสั่งของหูมันไว้เพราะว่าหูมันก็คือรู้สึกว่ามันยาวอยู่นะครับ
กระทบนิดนึง
แต่ว่าหางบ่ได้เกินปากครับก็คือว่าไงมันจะได้เรื่องโค้งสร้างเนาะบามันที่ติดหูมันจะได้เรื่องโค้งสร้างไงนะครับ
ครับ
เอานะครับมันตื่นผมนะครับจะบายไอ้ตัวนี้ถามราคาเลย
69ครับ
69,000 บาททำเขาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้คือเป็นง้อบามันลูกกระทบเพราะว่ามันสิได้เรื่องโค้งสร้างแข้งขาใหญ่ก็ลูกบามันธรรมดาครับตัวนี้นะครับ69,000 บาทเอาตัวสุดท้ายไอ้
ใช่
บงเดินเลยทีนี้ครับเพราะว่ามันไปแล้วนะครับ เอาธรรมดาพี่น้องครับง้อหน่อยครับมันก็ขี่มือดื้อมือธรรมดานะครับ มันเป็นฝาแฝดกันไว้ตัวนี้
ใช่กัน
คล้ายๆกันครับ
ลูกพ่อเดียวกัน
พอเดียวกันนะครับเอาผมว่าต้องไปได้อายุนี่ก็ได้ครับ ตัวนี้มันขนาดคล้ายๆกันนะหูยาวขึ้นพี่น้องครับแล้วก็
งาม
ปึ๊บเดี๋ยวให้เบิ้งมุมนี้ครับเรื่องบริยอนเสียงนะครับ เอานะครับก็ถือว่า ตัวนี้นะครับก็จะเป็นลูกกระทบกันได้เนาะ
นี่ครับ
ฮินดูบาซินกระทบบามันพอได้ไอ้หูตัวนี้หูวะ
พอซีไว้
ซีไว้นะครับเนาะเอานะครับถือว่าแข้งขาใหญ่เพื่อนครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ขาดแค่ความสมบูรณ์นะครับเพราะว่าให้เบิ้งนะครับขามันหูมันคลิปหูดำครับลำตัวยาวนะครับตัวนี้ลำตัวยาวสีแดงครับให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับเครื่องโบดนะครับ จะมาอะไรตัวนี้
ตัวนี้65
65 มันหน่อยก็มูเนาะได้ห้อง65เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยววันนี้มึงเก็บตกตัว69ครับหนังกระหนาดีครับ
69
เฮ้ยเจ้ย เอานะครับก็บ่โดนนะไอ้เนาะ ที่นี่ผมขออนุญาตสัมภาษณ์เลยนะครับตอนนี้สถานการณ์งบเป็นไงครับราคามัน
ราคางัวเดี๋ยวนี้แพงคักครับหยุดบ่อยู่เลย
แพงคัก ชุดบอยู่
แม่น
แต่ว่าหันราคางัวเหนื่อยมันถือลงมาได้ยินข่าวว่า
ก็ ราคาตามเกณฑ์ตามเกรด
ตามเกรด
งัวงามนี่บ่มีลงครับงัวงามเพราะว่า
งัวงามบ่มีลง
งัวมันเนื้อมันสมราคาเขาไหม
แม่นบ่ครับ
แต่ละตัวเนื้อหนังมันดีเขาก็ซื้อตามราคาเลย
ครับ ครับ
เนื้อ งัวเนื้อก็ซื้อตามเนื้อครับ
งัวเนื้อซื้อตามเนื้อ
งาน
งัวงามก็คือซื้อตามงาม
งัวงามก็ตามงาม
ครับ
มันก็สมของเขาอีหลีเนื้อหนังไปเบิ่งแล้วมันแดงหนังดีๆใครก็อยากได้เห็นบ่นะ
ครับ
สวดทรงแล้วก็มีเสน่ห์แน่
ครับ
ถูกตาเข้าตา คือเดี๋ยวนี้ค่านิยมมันซื้องัวแพงคน
ครับ
แพงก็ได้หังซื้อกันแปลกอยู่ดอกแปลกอยู่ครับ
แม่นบ่ครับ แปลกบ่ครับไอ้
เป็นเรื่องที่แปลกเลยล่ะ
ไอ้ครับต้องถามในระหว่างที่ไอ้เคยขายงัวราคาแพงๆเท่านี้ราคาในเกณฑ์นี้ไอ้ถือว่ามันอาจจะได้ขายบ่
ก็บ่แน่เพราะว่าเดี๋ยวนี้งัวมันหายาก
มันหายากนะครับ
ก็บ่แน่กันครับแล้วแต่ผู้ มักผู้อยากเลี้ยง
ครับเอาที่นี่บ่ถามโดนแล้วพนักงานสนใจมีเบอร์ติดต่อไป
เบอร์ติดต่อคุณต้าฟาร์มครับ085ครับ
085
008
008
7566ครับ
7566คุณต้าฟาร์ม
ครับ
อยู่แถวใดแถวใดครับ
แถววิเรเกษตรครับ
แถวแถวได้เกษตรมหาสารคามเนาะ
อีกเบอร์หนึงครับ095
095
180
180
9560
9560คุณต้าฟาร์มหน่อยเนาะ
คุณต้าฟาร์มอยู่บ้านเขา
ครับบ้านขวาว
ตำบลเขา
ตำบลขวาว
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดมหาสารคาม
ครับจังหวัดมหาสารคามหน่อยเนาะ
มาเส้นร้อยเอ็ดสารคามเนี่ยครับ
ครับ
แถวแถวตลาดบ้านหันนี่แหละ
ครับวันนี้มีป้ายติดไว้หน้าปากทางเขาได้หน่อยเนาะ
แม่นเป็นร้านถ่ายรูปแก้มใสบ้านเขามาก็สิเห็นเลย
ครับเอาสำหรับวันนี้ขอบคุณเลยครับไอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม